สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดูนักล่าปลานะครับ
นักล่าปลา
อืม
นักล่าปลา
คน สีได้ปะเนาะ นี่ครับเขื่อนน้ำอูนนะครับนี่ มีฝนด้วยนะครับ อ่ะไปดูพี่แจ็คนะครับ ว่า จะได้หรือเปล่าห่วยก็เป็นตะมืนแท้ พี่แจ็คไปไหนนี่เหยียบนี่บ่น่ะ ห่วย แม่นบ่ เออ หมาคัก เอา นี่กลางร่มเลยนะ เอาได้บ่ได้บ่
บ่มีปฏิกิริยา
โอ้ยบอกว่าผีลงไปทางนี้ยังวะ
เออลองฟังลองมึงฟังให้สักก่อนได้ซื้อ ลงไปยังที่นั่นพักตบมันหลาย มันต้องแหวกพักตบ
แมน แต่ว่าปลาอยู่นี่ดีล่ะ
เดี๋ยวพี่จะลงไปพูนหนทางคนมันจะง่ายง่าย
ใช่
นั่นเป็นทางแบบมันเป็นทางหินหาด้วยนี่
แมนแมนแมนเออทางผลเนาะ
อืม มองเข้าไปปีน่ะ
เป็นตะได้กินอยู่ทางผล
แม่น
ทางนี้เป็นตะคือบ่เหรอ มิสซิลี
เงียบกิ๊บมีกระดอกกระแดกเลย
เสียงฝนนี่นี่ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่นี่ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นบ้านไทยเจริญนะครับนี่ทางลงบ้านคือบ้านไทยเจริญอยู่ทางนี้นะครับนี่ทางขึ้นนะครับ เอาฝนมาแล้ว มีที่นั่งด้วยครับ วิวงามครับพี่น้องโอ้ยบนต้นไม้ครับ อู้น เทือกเขาภูพาน นะครับ ฝนมาแล้ว ปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กเลย โอ้ย adventure มาก เอา ไปทางนู้นแล้วจ้า เอา คุณหน่อยดิ โอ้ยเถียงนะเถียงนั่นดีดีก็เถียงนี่ดีนี่ เถียงนะเถียงพุ่นดีก็ดีกว่านี่ดีนี่
เออมีเสียงนู้นแล้ว
อืม กลางร่มเลย <laughs> เพราะฝนมันตกนะครับทุกคนตอนนี้ฝนตก อ่ะ คือจะให้ทุกคนเห็นนะครับว่า มัน เป็นยังไงบ้างครับ มันจะสวยหรือเปล่า พี่แจ็ค พี่แจ็คก็หาไอ้ตกเบ็ด อืม อุ้ยนกนกเป็ด นกเป็ดน้ำตัวใหญ่ครับ เอา เสียดยังงั้น <laughs> ยางลงไปเลยวะ โอ้ แน่นอนนี่หลีวะ สีเอาให้ได้เลยตัวนี้มือนี่ ผัก ผักจอก อืม เรื่องปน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  ลงไปพุ่น เอาให้ได้เด้อ ใส่ด่างครับพี่น้องเอ้ยหุ่น อีกครั้งหนึ่ง ก่อน อีกครั้งหนึ่งกำลังไปตกปลา มีเรือด้วยครับพี่น้อง สองลำ ห้ามยังไง สวยงามครับ มีหอนนก เขื่อนลำน้ำมูลครับตรงนี้เป็นท้ายเขื่อนนะครับ พวกเราก็นั่ง อยู่เถียงนาน้อยครับตรงนี้ อ๋อ ลงไปลึกแกคุณ มา บักลึกหนึ่ง คุณพี่แจ๊คก็ ตกปลาอยู่ทางบนครับพี่น้องนู่น อืม ให้มันหมันให้มันหมันเดี๋ยวผมรอครับอยู่ ข้างบนดีกว่า ก่อไฟรอเลย <laughs> ดูครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับให้กำลังใจเพราะผมลงไปไม่ได้มี เราไม่มีเรือนะครับ มีแต่กล้องนะครับให้ทุกคนดูรอสักครู่ครับว่าจะเจอได้เห็นปลาหรือเปล่า